สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ได้มาลุยภูดานหลวงนะครับผม มาลุยภูดานหลวงกันนะครับ เพื่อ มาดูลาดเลาหาดอกกระเจียวครับผม ครับ วันนี้ก็มากันห้าคนนะครับ นำโดย <laughs> นำโดยอดีตผู้ใหญ่บ้านพาลุยนะครับ แล้วก็คุณแล้วก็คุณเพื่อนจิต คุณพี่ยง คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมเพื่อที่จะลุย ไปหาดอกกระเจียวนะครับ ผมไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ต้องไปดูลาดเลาก่อนนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ผม ตอนนี้ก็ลุย ลุยขึ้นลุย บ้าน บ้านผมเอิ้นว่าพระลานหินนะครับเด้อบ้านผมเอิ้นว่าพระลานหิน บ้านผมเอิ้นว่าพระลานหิน บ้านผมเอิ้นว่าพระลานหิน ลุยพระลานหิน เราก็ต้องไปดู ที่เอ่อ โซนสแปรฮามี่ โซนสแปรฮามี่ขนาด ย่างเห็ดเพาะก็น่าจะมีเนาะ ย่างเห็ดเพาะก็น่าจะมี โอ้ปะเคหาเอาบ่ มันไม่ได้อยู่น้ำก๊กมันเนาะ โอ้จะมีหรือเปล่าพี่น้องนี่ จะมีหรือเปล่าไม่รู้นี่โอ้ มาเจอต้นต้นไทรป่าครับผม โอ้โหต้นไทรป่า ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ต้นไทรป่าต้นใหญ่มากเลยนะครับผมต้นไทรป่าบนภูเขานะครับผม อยู่บนภูดานหลวงนะครับผม ต้นใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชม มันเป็นมันเป็นหน่อแบบนี้นะครับนี่คือหน่อดอกกระเจียวนะครับผม หน่อดอกกระเจียวนะครับเมื่อกี้ผมก็เจอหน่อหนึ่งแต่ผมไม่เอา <laughs> เพราะเห็นว่ามันเล็กไปนะครับก็เลยไม่เอานะครับผม ก็เห็นมันเล็กไป นะครับมันก็เกิดเป็นหน่อขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยครับผม เนี่ยก็กำลังเป็นหน่อขึ้นมาครับผม เป็นหน่อขึ้นมาแล้วก็ขุดดินลงไปนะครับ แล้วก็ขุดดินลงไป ขุดดินลงไปแล้วเราก็ ดึงขึ้นมานะครับผม ดึงขึ้นมาครับผม แล้วเราก็ดึงขึ้นมาแล้วก็กลบไว้นะครับ แล้วเราก็กลบไว้นะครับ แล้วเราก็กลบไว้ นะครับผม แล้วเราก็กลบกันไว้นะครับ แล้วก็ เขี่ยดูใหม่ครับผมเผื่อมีอีกนะครับ เขี่ยดูใหม่นะครับ ดอกกระเจียวก็เป็นตระกูลเดียวกันกับพวกข่านะครับผม พวกข่าพวกขิงนะครับ เป็นตระกูลเดียวกันนะครับผม ก็เขี่ยเขี่ยขึ้นมาดูนะครับว่ามันจะออกไหมตรงที่ เอ่อตรงที่ไอเป็นต้นต้นเก่าต้นดั้งเดิมของมันนะครับผมเจออีกแล้วครับท่านผู้ชม เจออีกแล้วครับผม โอ้เจออีกแล้ว ท่านผู้ชมเจอแล้วครับ โอ้ เจอดอกกระเจียวครับผม กำลังตูมๆ เนี่ยครับผม ดอกกระเจียวนะครับ เจออีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ อุ้ย ยังตูมๆอยู่เลยยังไม่บานครับผม ยังตูมๆอยู่เลย ยังไม่บานครับผม โอ้ เนี่ยครับผม ยังตูมๆอยู่เลยครับกำลังสวยเลยครับยังไม่บาน กำลังกำลังน่ากินเลยนะครับผม กำลังน่ากินเลย รู้สึกว่าจะเจออีกแล้วนะอุ้ยท่านผู้ชมเจออีกแล้วครับกำลังบานเลยครับ โอ้ท่านผู้ชม กำลังบานเลยครับผม กำลังบานเลยเนี่ยครับผม เนี่ยผมกำลังจะบานนะครับผม กำลังจะบานครับ เจออีกแล้วครับผมกำลังจะบานนะครับ โอ้ต้องหารุ่นตรงนี้พวกเขาจะอยู่เยอะๆหน่อยนะ ตรงนี้นะครับพวกเขาจะอยู่เยอะๆหน่อย ถ้าเกิดว่ากล้องแกว่ง อย่างแรงก็ต้องขอ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ต้อง เขาเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม เขาจะขึ้นมาตามนี้นะครับผม เจออีกแล้วครับท่านผู้ชม กำลังบานเลยครับ กำลังบานเลยนะครับผมเป็นกระเจียวขาวครับ ไม่ใช่กระเจียวแดง เป็นกระเจียวขาวนะครับผม ดอกสวยมากเลยครับพี่น้อง ดอกสวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับพี่น้องดอกสวยจริงๆเลยนะครับ ดอกสวยมากเลย ดอกสวยมากเลยนะครับพี่น้อง ก่อนนี้ออกดอกเดียวนะครับ
มันบานเลย
เนี่ย เนี่ยนะครับ หน่อเล็กๆนะครับผม พรุ่งนี้ก็โผล่ดินแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะโผล่ดินแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้หน่อเล็กๆนะครับผม ได้หน่อเล็กๆนะครับ
ผ้าได้ผ้าริมงาม
นี่ อันนี้ก็กำลังงอกขึ้นมานะครับ กำลังงอกขึ้นมานะ พี่น้องกำลังงอกขึ้นมา
ที่จริงฮะตัวน้อยอีกอันนึงตัว
<laughs> เดี๋ยวพักกินเมงบ่ ได้เจ็ดเป็นดอกแล้ว กำลังขุดเอาอยู่อีกสองดอกเนาะ
คุดมาคุดทอง
อืม
ตัวนี้ก็ดีบานแล้วนี่
อืม ตรงนี้เป็นดงดอกกระเจียวนะครับ เนี่ยครับผมได้แล้วหนึ่งดอกนะครับ
โอ้ขาดพุดตัวนี้
อืม อืม
มันลกไปเห็นเอาเลย
แต่มันอยู่เลิก
หมอคือว่าพลปุดขึ้นมานะ
อืม อืม อืม
ขึ้นมาตอนนั้น
เนี่ยครับผม ดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวนะครับ
บ่ตัวนี้สิซื้อดอกตัวอื่นก็
อืม
ก็ได้เงา
อืม
อืม
เออ
นะครับผม
นี่แหละคือการหา
คือการหา
วิถีชีวิต
<laughs> อืม
ชนบทหากินตาม
อืม ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไม่ได้ปลูก
ป่าเขาลำเนาไพร
อืม ตาขาวลำเงาไพร อืม คนที่ภาคนี้ นัก <laughs> นาชานะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ พา พาเที่ยวป่าครับวันนี้
กำลังขึ้น
อืม กำลังขึ้นกำลัง อ้าว เจออีกแล้วครับที่พี่น้อง เจออีกแล้วครับ พรุ่งนี้ก็บานแล้ว
ออกมา
อืม สวย สวย
มาหาก็งามงาม
อืมสวย
กำลังตูมเลย
กำลังตูม รากยาวมาก พี่น้อง รากยาวมาก เอาคุณพี่เป็นเป็นเบื้องหลัง <laughs> อืม
สาวแรกแย้ม
อืม สาวแรกแย้ม กำลังตูม กำลังสาวแรกแย้ม
กำลังแย้มเลยค่ะ
กำลังแย้ม สาวแรกแย้ม
ไม่ได้แย้มหาโลนะ
อืมสวย กำลังแย้มแย้ม อุ้ย
เออมันเป็นโฉงนะ หลังเงาก็ได้โฉง
เออกระเด็นสอง
โซ่
อืม
ไว้น้ำลังก็ได้
อืม อันใดเป็นคลิปดอกก็เด้อ อืม
ยันได้แย่บ่ได้จนเอาหอนแม่
<laughs>
ยังละได
ได้หอสิบดอกก็เด้อ
้
หาไปหามาเดี๋ยวก็เห็น อืม
นี่ปลูกก่อนได้นี่
เอาไปโลด เอาง่ามไปโปะ เอาง่ามมันไปโปะ
ไว้หลังถึงนะ
เออ แล้วเหินก็ไม่อยู่เงาเนอะค่ะยังมีเห็นโปโลเปลวเอามา เดี๋ยวเหิน ยังมีเห็นโปโลเปลวเอามาเลย เจออีกดอกครับพี่น้อง ตูมสวยมากเลยนะครับ ตูมเหมือนดอกบัวเลยนะครับ นี่ อุ้ย ขาดครึ่งเฉยเลย เสียดายพี่น้อง ขาดครึ่งเฉยเลย ขาดครึ่งเฉยเลย ขาดครึ่งเฉยเลยพี่น้อง มันกำลังออกพอดี ถ้าเกิดว่าเราถอดแต่ทีแรกเราก็ไม่ได้อะไร บุกไปบุกมาได้เฉยเลย บุกไปบุกมาได้เฉย แดงแปรดอยู่ ขาดครึ่งเฉย อุ้ยกำลังบาน อุ้ยเจอบานแล้วพี่น้อง พี่น้องเจอบานครับพี่น้อง
ตัวบานแล้วเรา
เจอบานแล้วครับพี่น้อง
เจอทางนี้รุ่นแรกแย้มเจอทางตัวบานเนาะ
ตัวบาน ตัวบานนะครับพี่น้อง อ๋อถอน ถอน อุ๊บ อืม สวยงามครับผม สวยงามมาก สวยงามแจ่มอุไรมากๆเลยนะครับ สวยงามแจ่มอุไรมากๆเลย ไปต่อครับดอกตูมอีกแล้วครับผมต้อง ต้องขุดนะ ต้องขุดนะครับ
มีแต่เช้าได้ละน้ำก็เอามากินอยู่
น้ำก็เอามาข้าวก็เอามา
เออข้าวก็เอามาให้แล้ว
อืมข้าวก็เอามาน้ำก็เอามา ห่อข้าวห่อน้ำมากิน
จะหากินเนี่ยเบ้ออายุคนแล้วมาเจอ
บะ
เพื่อนประเด็นเพื่อนจะทำไปปะเพื่อน
อืมบะอันนี้ก็ย่านจนว่าล้างหน้ากันฟ้าวล้างแปรงแก้วกับแปรงบรุบบุบบับ ได้อีกแล้วนะครับพี่น้องหน่อดอกตูมครับ
คอยพัด คอยพัดทำไมมาไปใส่สิบโมงเลยค่ะเช้า
แมนบะ อืม นี่ยังไม่
คอยเห็ดเดี๋ยวนี้มาสามเดือนแล้วคือกับผู้คอยยุบ
บะอุ้ยเจออีกแล้วครับพี่น้อง
แน่ได้ได้
แรกแย้มครับพี่น้องอุ้ยสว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 ย
พุงคอยยุบลงหลายเติบอยู่เหรอ
แม่นบะอืม
เออพุงยุบนะ
อืม คงยบหลายตัวเอาไหม
จักเป็นจักหน่อหรือจักแหนงอันนี้ค่ะ
อืม จักพี่เหลือมัน
อืม
จักพี่เหลือมันอุ้ย
ยังเป็นหน่อกับตอนนี้
พากันรู้กันมากครับ นี่แม่พยาบาลนะครับ
หน่อมันนะเห็นดิค่ะ
แม่พย นอกมันบ่
เออหน่อแบบนี้ค่ะ
นี่ได้ได้ดอกครับสวย
ไอ้ดอกแบบนี้ค่ะเอออันนี้ค่ะหน่อมัน
สวยมากเลยนะครับพี่น้อง
หน่อมันค่ะ
สวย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  ต้องให้แม่ผมมาแม่มานี่ภาคกันนาด อุ้ยเจออีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ยเจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับ
นี่นี่นี่
อุ้ย
มาขอเลขหูเบิ้งดูนี่
เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
อาเซมาคุดเบิ้งดู
ไปเบิ้งบะเขามีหูเบิ้งบะ
อาเซมาคุดหูเบิ้งมึงดูชกเท่าไหร่
อืม ต้องหากระดาษใส่ใครมีกระดาษ <laughs> ใครมีกระดาษ ใครมีต้องกระดาษต้องเขียนใส่รูบึ้งนะครับ รูบึ้งก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็น เป็นไอ้นั่นเป็น แมงมุมชนิดหนึ่งนะครับ บึ้งนะครับเป็นแมงมุมชนิดหนึ่ง
เซมาคุดตรงนี้
อืม
ตัวเยอะเห็นไหมคุณ
หูเบิ้งครับไปน้องหูเบิ้งครับหูเบิ้งครับ หูเบิ้งครับไปน้องหูเบิ้งโอ้เสียดายไม่เอากระดาษไม่เอาปากกามาเขียนเสื้อเพื่อนน้องกับพี่น้องเนาะ โอ้ย ลึกขนาดพี่น้องเอ้ยต้องขุด ต้องขุดขึ้นต้องขุดลงไปพี่น้อง ขุดลงไป ต้องขุดลงไปพี่น้องเอ้ย ขุดลงไป พวกนี้มันก็พ้นดินนะครับ พวกนี้ก็จะพ้นดิน อึ๊บอ้าวได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งดอกนะครับ
ยันลงทางแล้วค่ะ
ไปผู้เดียวอย่าลงทางไปผู้เดียวเถอะ ใครมีโม่สไปโย ใครมีโม่สไปโย พี่น้องพออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว พออีกแล้วพออีกแล้ว หึ ไม่ใช่กระเด็ดเอาแล้วเหรออ๋อยัง เขายังไม่เด็ดเอา อืม ถ้าเราไม่เอาเขาก็จะโรยรานะครับผม เขาก็จะโรยราไปโดยธรรมชาตินะครับ อุ้ย แล้วครับพี่น้อง อุ้ยสองน้องอยู่ติดเดียวพี่น้อง สองน้องอยู่ติดเดียว โอ้ สองดอกติดเนาะอยู่ที่เดียวพี่น้อง สองดอกอยู่ที่ติดเดียวเลยพี่น้องเอ้ย อืม กำลังตรูม กำลังตูมยังไม่บานยังไม่แรกแย้มเลย กำลังตรูม กำลังตูม อึ๊บอ้าวได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ลานตาพี่น้องโอ้สวยจริงๆเลย โอ้สวยมาก โอ้ยไฮไลท์เลยครับพี่น้อง สวยจริงๆมันสวยจริงๆนี่ครับพี่น้องอู้สวยงามมาก ขาวอมชมพูครับแรกแย้ม สวยงามจริงๆมึงได้ฮะ งามแท้
งามแห้งกัน
อืองามแท้ปันดอกไม้ งาม อยู่ห่างจากเงามันก็อ้อเสย อืม เฮลิคอปเตอร์ ไหนวะ ไหนเงามันวะ โอ้ ไม่มี โอ้เฮลิคอปเตอร์กันเนาะ โอ้เจ็บเอวพี่น้องเอ้ย เจ็บเอวแท้ โอ้เจ็บเอวดิ อึ๊บ มองได้เนาะมันนี่ มองไหนวะมองนี้บ่ มองนี้ อ๋อยังไม่งอก อืม ยังไม่งอก ยังไม่งอก ไม่งอก ไม่เงยอ๋อกำลังแปลดขึ้นมา กำลังแปลดออกมาพี่น้อง โอ้ยน้อยโพดพี่น้องเอ้ย น้อยน้อยสันนิก้อยนี่ ก็ได้ไปจะเอาอยู่บุ เออผู้อื่นก่อนเถอะ ผู้อื่นเขามาเขาได้เอาต่อเฮา อืม เบอร์มันห้าว กกลายอยู่มีออกมันแห้งมองนี่ มันห้าว ห้าวโพดดินมันห้าว เออ ห้าว ก็มันล้าแต่มันห้าว โอ้สวยงามครับพี่น้อง โอ้สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงามครับ สวยงามสวยงามครับ สวยงามสวยงามครับพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม สวยงามสวยงาม ชึบเนี่ยครับพี่น้อง ดอกกระเจียวครับสวยงามมากครับพี่น้อง ดอกกระเจียวธรรมชาตินะครับ โอ้ยสามดอกอยู่พี่น้องเอ้ย บางแนวผู้สองดอก โอ้บานแล้วพี่น้อง บานแล้วพี่น้อง โอ้บานแล้ว โอ้ได้สองดอกพี่น้อง สองดอกเคียงกัน สองดอกเคียงกันนะครับหอมมาก ได้อีกดอกแล้วครับพี่น้องบานแล้วครับ โอ้เสียดายบานแล้ว บานแล้วครับผมบานแล้วครับ บานแล้ว โอ้สวยงามครับบานแล้วครับ สวยงามสวยงามท่านผู้ชมสวยงามมากท่านผู้ชม โอ้ สวยงามมากเลยครับ โอ้ท่านผู้ชม สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆอึ๊บ เนี่ยครับผม สวยมากมากเลยครับโอ้ชมพูขาว สวยงามมากนะครับผม ตูมครับพี่น้องพี่น้องตูมครับ เพื่อกำลังจะบาน เพื่อกำลังจะบานพี่น้องเพื่อกำลังบานพระแวะพระแวะขึ้นมาจากดินพี่น้อง เพื่อเพื่อกำลังบานพระแวะพระแวะขึ้นมาจากดิน เพื่อกำลังบานพระแวะพระแวะขึ้นมาจากดินพี่น้อง เอ๊บโอ้ยงามพี่น้องเนี่ยอู้กระดอกโบนพี่น้อง งามงามโทษโผล่พ้นดินแล้วครับพี่น้อง โผล่พ้นดินอีกแล้วครับพี่น้อง โผล่พ้นดินอีกแล้วครับ กำลังโผล่พ้นดินนะครับผม กำลังโผล่พ้นดินนะครับดอกกระเจียวนะครับผม ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวครับโผล่พ้นดินครับผม ต้นไหนเอ้ยแม่ผู้ใหญ่บ้านโอ้ดีเจอแม่ผู้ใหญ่บ้านดอกงามเออได้หลายสำเลอ
อีเอ้ยก็ได้เต็มกระตาเลย
โอ้ได้เต็มกระตานะเออสาวจิตเด้ โอ้สาวจิตก็ได้หลายอยู่
อ๋อนาจิตได้แต่ดอกตูมหา
ได้แต่ดอกตูมของอีบ้าวได้ยกของอีบ้าวขึ้นแน่
หาดอกงามงามบานบาน
โอ้อีบ้าวก็ได้หลายอยู่เด้อ
ของเละหลายๆก็หมู่ ได้หลายก็หมู่ของเละหลายก็หมู่แต่ดอกตูมๆของใหญ่
เอออีบ้าวได้หลายกระมุ่ง อืม โอ
ภาคกับของลุงเละฮะ
้ ไปตาม
นี่ไหมเรียมูนะก้อนนึง
อืมของอีบ้าวหลาย อืม
มันเสื้อเสื้อถุงเยอะขึ้น
อืม
หวาน เพราะผู้ใหญ่เงี้ยวเลย
ระวังเด้อ
หวานหวาน
มันเน่า
ระวังเด้อ
หวาน หวานเละมากยัง
จักเลี้ยว
กินทั่วทิศทั่วแดนได้
นี่ขึ้น
กินทั่วทิศทั่วแดนได้
หวาน หวานหวานอะยงวะฮะ
กินทั่วทิศทั่วแดนได้
เละชิมด้วยเขาละ คนเมาเนี่ย
<laughs>